คือสิได้
แต่วันนี้ก็ได้หลายเติบอยู่ แต่ว่าเครื่องตัดไม้บัดตาย
โตเป็นแท่นนะบ่
ไอ้เรืองๆนะ เพิ่นเอิ้นอีหยัง
ตัวนั้นเพิ่นบ่ได้เอามาบ่ตัวนึงนะ
แล้วเป็นสีเดืองนะที่เพิ่นไปตัดมันตายนะบ่ยอดแล้ว ตัวนั้นแหละตาย แต่วันนี้เพิ่นใช้ได้กระปะปาดเอาบาดนี่
คือว่าตัวเป็นแท่น ตัวเป็นแท่นก็มีอยู่ในเฮือนนะ
อ๋อ
คือบ่เอามา
แม่นพอดีมาได้ตัดได้พอดีครึ่งหนึงน่ะมันตายก่อน
โอ้ เอามาตัดไฟตัวนี้นะ
โมเมนโตที่มันใส่อยู่นี่โตนั่นน่ะเป็นสีเหลืองหรอก ที่มันตายนะเห็นมันยอดหิวไปสอบอยู่ กบมันในก็มาเข่งอยู่ยังหลักขาวแท้นะ
มาได้ใช้ คือหน้าขาวแท้
ปากขาวเป็นแบนปากชุบแดงปลอย อุ้ยเนาะว่าสิไปป้าไปงานบุญยันบ่ได้มาบ่แรงบ่ไปดอก <laughs> ผู้นี้รักษายะ ป้าทองใสเห็ดแล้วบาทนี่ โดยสบายดี ยังคือมาไวเทพบาทนี่เนาะ กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC บัดสุๆทุกคน กะยินดีต้อนรับส่องแม่น้องน้ำผิงเนาะตอนนี้ทั้ง ในรถเรามาก่อคือน้องน้ำฝนมือหนึ่ง ป้าเด้อเกือบสิได้เอาบดดังเนาะ โดย อ่ะ ต่อมาทักทายสบายดีทั้งพี่ก่อน โอ้ กันห้องนอน <laughs> สบายดี โดยไอ้นะเอาในกาแฟไว้พอสร้างแล้วก็ขนมให้ทั้งพอสร้างเพิ่นเลย เอาให้เพิ่นพูดละสองอันสองอันรถเพิ่นมาสองคนเนาะได้ที่เดียวก็เจ้าก็ไว้ให้ลูกกิน เห็นกาแฟตอนแรกบ่ไหวดอกเนาะ จะเก็บไว้ส่งบ่แรงอันบ่อื่น ให้พอสร้างแล้วพูดสองก้อนรถ อ๋อ <laughs> ขอตู้ มีขนมกันแล้วตู้เลย เอา นี่สามห้องนอนบ่ฝนนี่ โอ้ดีงามเลยเนาะ สามห้องนอน คักคักคักแล้วบัดนี้ เสียงยังบัดนี้ นี่แหละที่เรือก็ไว้ชูลูกกิน ขนบล็อกชิบดเลยเนาะกองนะ บืนแล้วจ้างน้อยก่อชื่อนี่
หยุดเลยได้เริ่มหยุดเลยได้
ฮะ เอาบืนจะหยุดบ่บืนนี่
หยุดนะ
อ๋อหยุดไปที่งานบุญบ่
หยุดซื่อๆนี่แหละ โจ้ทั้งนี้
โอ้เจอนี่แต่ไปพุ่น
อาจจะไปพูดหมอผู้อื่นเขาจะว่าที่มาโครงการอยู่
ส่งสการพี่น้องบ่
อยู่ น้ำมะเกลือพุ่นนะ
นาบะเกลือ
แม่น
ทางไหนอ้ายนาบะเกลือ
น้ำกุจาน
นาบะเกลือนากุจาน
ลงเห็นบุเลี้ยงไก่
เคยได้ยินอยู่แต่ว่าคิดว่าพ่ออาจจะเคยผ่าน เอาเป็นพี่น้องทางไหน
ทั้งพอ
พี่น้องทั้งพ่อเจ้า
แม่น
โอ้ หยุดบดบ่
จังว่าเด้อ
ทางเอแล้วก็มาบ่
เดี๋ยวสิหยุดเบิดก็บ่จัก
โอ้ย
แต่มันบ่นั่นคือให้ แม่ไปตัดใหม่ตัดหยังใส่ที่เพิ่นถ้าเพิ่นขึ้นโค้งขึ้นตัวนั้นแล้วอะไรตัดใส่สำเร็จสำนึงอะนะตัดพอลูกตั้งไหมนะ
โดย
คือสิได้
แต่วันนี้ก็ได้หลายเติบอยู่แต่ว่าเครื่องตัดไม้บัดตาย
โตเป็นแท่นนะบ่
ไอ้เรืองๆนะ เป็นเอิ้นนี่ยัง
ตัวนั้นเพิ่นบ่ได้เอามาบ่ตัวนึงนะ
ได้เป็นสีเดืองนะที่เป็นตัดมันตายนะว่ายอดแล้ว ตัวนั้นแหละตายแต่วันนี้เพิ่นใช้ได้กระปะปาดเอาบาดนี่
คือว่าตัวเป็นแท่นตัวเป็นแท่นก็มีอยู่ในเฮือนนะ
อ๋อ
คือบ่เอามา
เงินพอดีมาได้ตัดได้พอดีครึ่งหนึงน่ะมันตายก่อน
ตัว เอามาตัดไฟตัวนี้นะ
โมเมนโตที่มันใส่อยู่นี่ตัวนั่นน่ะเป็นสีเดืองหรอก ที่มันตายนะเห็นมันยอดหิวไปสอบอยู่ กบมันในก็มาเข่งอยู่ <laughs> เหือไว้เลยเนาะ
ไว้อยู่ตกช่วงนั้นนะ โอ้แล้วเป็นชาติช่วงเขาประเทศคาน
เพราะว่าตอนเทคานมันก็สีจุด
ลาแน่
พอดีตั้งตอนตั้งมันกบมันกบอีกหน่อยเนาะ
แม่น
นะพลถ้าเรามาอีกมื้อนี่พ่อมันได้ แบบเกือบจากสมบูรณ์นะก่อนนี่ ไวไว นะ ได้ยังชื่อพอสร้างกินมานี่
เฮ็ดลาบ
ลาบ ลาบก้อยซอยแซ่
เลย
นอนลาบขับคักไอ้นอนขี้เพี้ยบ่
ขี่ดีๆขี่มาห้าว
เป็นว่าไอ้บ่โจแล้วว่าอยู่โอ้ยแล้วว่าขี่ดีๆบัดอันนั้นยังชี้ดีๆบัดเอาขี่มาท่าแล้วว่าแม่งนิ่ง นอนเพี้ยมินทุยเยอะ ทางอัน แมงนิงก็ลาบซีนทางเฮาก็สร้างลาบซีนอีกมื้อนี้ ลาบซีนอยู่วัดพุนซิมก็เบิ้นกันเลยทางพุ่นกัน มีมาจากวัดพุนซิมก็ขึ้นมาทางพี่ต่อเนาะ นี่ขนบล็อกมาไว้สิเบิดเลยเนาะป้ากองใหญ่หั่น แต่ว่างแล้วจังขนมาไว้เนาะน้องเนาะ
โดย
กองมากองไว้ทางพี่ เวลาพอสร้าง หึ
ยังไง เอาเถอะ เอาเถอะ
ทักกันให้เว้าแล้วมันพูดเรื่องนั้นกว่าเนาะอังเกิมอังเกม
เวลาอ่าเมื่อกี้ไปเอ็นดักไหน ยังเหรอ
สบายดี
เลยสวยดี
ฝน ข่าวแน่ตะกี้ใช่กระข่าวแน่นะ
มาได้ใช้ คือหน้าขาวแท้
หน้าขาวเป็นแบนปากชุบแดงปลอย อุ้ยเนาะว่าสิไปป้าไปงานบุญยันบ่ได้มาบ่แรงบ่ไปดอก <laughs> ผู้นี้รักษาเนี่ย
ยังมีคนมาส่งเหรอ
ยังมีคนมาส่งอีก
มีคนมาขับส่งใคร
บ่ถ้าน้องแต่ว่าเมื่อได้นอนนำได้นั่น เสียเมื่อนอนก่อน มื้อจังมาส่งแต่ว่าน้องเพิ่นบัดว่าบ่ได้ว่ะ น้ำฝนเด้เมื่อบ่ฝนดินบุญเซโน <laughs> ยิ้มเลยห้องใส <laughs> รอห้องใสเดียวมึงเมียเลยห้องใส
ไปโน่นต้องมา
<laughs> ปลดบ่ต้องมาดิ แท็กซี่พังนั่นไรได้เนาะ
ไปอยู่ไหนไปมา
ของพ่อของแม่อัน พอดีลูกเนาะพอดีคักงามเลยทางออกทางพุ่นมานะ ออกเฮือนครัวพุ่นเนาะ สามห้องนอนพอดีงาม ตามโยกว่ายอดโยกว่ายอดจะไม่ได้ไปพูดว่าขึ้นรถประทันเรา <laughs> เพิ่นไปปะเพิ่นน่ะ แม่นว่าแม่นกระเจ้าบ่ให้ไปนำบ่วะหัวละเพิ่น สัตว์มาเลย เพราะว่าต่างคนต่างโกเนาะพามัน กะไว้ ตอนก่อขึ้นหนีไว้อยู่ทางไงรถเราอะตอนใน ขั้นตอนที่ว่าไอ้ เทคานบัดนี้เนาะเทคานตีแบบมันเทคานเนี่ยไม้พวกไม้เป็นไม้หยังแหละ ทำไมบ่ลายดีกับเทคานมันก็สิซะ ใส่บงกบอีกบ่นี่ ใส่บงกบเลยเนาะ แบบ พอเปิดเบิ่งบรรยากาศทงไร่ทงนา ถ้ามื้อเนาะ ทางหลังก็น้ำฝนน่ะกว้างคัก อันนั้นปลูกผักปลูกหญ้าสำบายเลย
เตรียมตัวมา
มะพร้าวน้ำหอม
มาซอยทางนี้เด้อ
<laughs> เอาเคลียร์เลยบ่เนาะ ฮะ แม่นบ่
ก็เอาลงทอดแล้วก็ทำไม
โอ้
จอดข้างในเอา
มีจอดข้างในเอา ที่ว่าให้เพิ่นจอดก่อนได้จังงานใด
จอดข้างในเอา
โอ้ บ่ได้จ้างเอาลงพักผ่อนก่อน ใน
พักผ่อนแล้วมันอยาก
พักผ่อนน่ะมันอยากหยัง
อยากกิน
อยากกินอ้าวมีไงกินตามแจเฮือนนะยุงหลายคืออย่างนี้ <laughs> น้ำฝนเนาะ
กินมดกินยังไปเลยเนาะ
เออ ก็เจ้าว่าเฮือนเจ้ามีหยังกินวะบุดนะแจเฮือนวะย่างนั่งรถ
อะไรอ่ะ
หลายอย่าง อ่ะน้องทางน้องแตวเพิ่นจะเอาดินถมท่อ อ่ะบัดนี้
หาแห้งก่อน
เอาว่าไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวกินข้าวเรายังไม่ได้กินข้าวโอ้ไปสิถมท่อเราไปกินข้าวก่อนก่อนนะ <laughs> กินได้ยากอีก ไก่ได้เนาะไก่เวลาสิเมื่อได้นี่
เวลาอะไร จะโมงเลยนะ
โอ้หาย3 โมงเนอะ
พาเมื่อง่ายได้มืออื่นก็บ่ได้มา
เหรอ
<laughs> รถเรามีรถไฟติดเมื่ออยู่บ่เดี๋ยวสิลงอยู่ซิโน
เท่เนี่ย สองคานก่อนเหรอ
เออ
เทเอ็นก็จะสองคาน
เทไว้ก่อนเนาะ
รถหมูกอเลยเด้
รถมังกรเทไว้ ยิง ตอนนี้ ประตูใส่นาฬิกางามเนาะตู้เนาะ เมียซื้อให้เป็นของขวัญมาตู้
เหรอ ลูกเอาให้
ลูกเอาให้ โอ้ เราเริ่มยิงคานนะ พี่บัตรนี่ เดือตู้เลย เต้าหู กินข้าวปูสาดเลย เนาะ <laughs> รู้แล้ว <laughs> รู้แล้วเดี๋ยวสบู่เจ้า แล้วต้องใช้เมื่อยป่ะ
โดย
เออเลขขนมมันเนาะ
โดย
กาแฟส่งกินด้วยค่ะ
โดย แนว ตาใครไม่บอก
ก็เป็นป่ะเจ้า
ตา เป็นแน่แบบ บ่งาม เพราะว่าเป็นกับบ่งามมีแต่คนอื่น
คือบดเลยกองนะอีกรอบนึงก็บดได้เนาะ คนไปแล้วไป โตนแล้วไปกินข้าวแล้วไปกินข้าวน้องแตวแล้ว <laughs> หิวข้าวแล้วเราอะ เรียบร้อย เขาบอกหยอกเจ้าสิได้ว่า3 โมงในรถเลย
มีมึงเพิ่งมาบ่
4 โมงไป
นี่แล้วมันปูนกูเบิดเขาบ่เทให้กูเบิดนะ
เนอะ
เจ้าสิเทจะดี
เนี่ยว่าเดี๋ยวนายเดี๋ยวจะว่าเจ้าเราว่า3 โมง3 โมงวะ ตัวอ้ายเราชื่อไปกินดีเนาะ
นี่ยังไงอ่ะ
ปุ่นนะกอยลายบ่
ของสอบ
เบิดหมองกอยนะวันนี้เนาะ อ๋อ มันจะของประตูนี่ก็ขึ้น ประมาณนี้จะก้อนในตู้ของเจ้านี่ สี่ก้อน เทคันมาเลยเนาะเทคันเอ็น
บ่ได้ตัวนี้มันสูงแล้วตัว
โอ้
ว่าพาดิ
ขึ้นพอดพุ่นบ่
แม่น
สงสัยเราก็เป็นอยู่แล้วว่ะแต่ว่ามันงาม เอ้าอย่าได้เกิดเหตุไม่คาดคิดได้หนึ่งกัน <laughs> นั่งอยู่รอบเป็นไงงิงๆโน่นน่ะ
เดี๋ยวสิพาปี
หน่อยเห็นน้ำบ่ได้เลยเนาะ เบือนยุด <coughs> มาชงสการประตูกับมากันบ่
เอ้ยพูดแล้วเดี๋ยวจะพูดกินนี่
โดย
ได้ละ
พ่ออยู่พูดเนาะตู้เนาะ
ไปทางไหน
มายอดเราเอาไปรถไปน้องนิงว่าเอ้าเจ้ามายังว่าวันจันทร์ผู้เฮ็ดบ่ยอดเราสิกลับเมื่อแล้วว่ะ ได้ยินจะบุญว่าเพิ่นนะเฮาบ่ได้เว้าแบบนั้นเฮาบอกว่า อันทางนะว่างมื้อใดแล้วเราสินั่นเอาตามที่ว่าเพิ่นสะดวกว่าเพิ่นสะดวกมาแล้วเพิ่นก็สิมาเฮาบอกเพิ่นแบบนี้เด้
มันจันทร์ดิมันจันทร์ไปทั้งกูอยู่ไปแล้วเนาะมัน
<laughs>
ทราบซ้ำ
แม่น
บ่นั่น
ว่าสิกลับแล้วล่ะวะบ่ยอดไปเห็นไปคนเดียวแล้ว
มันโทรเห็นมันโทรมาบอกถามอยู่ บอกทาอยู่มันละพวกนั้นพวกเขาที่ออกบ่ได้ง่ายหรอกวะ บอก9 โมงคุณเขาอยากลูกน้อยเขาบอก
ไปผู้บ่ยากลูกน้อยว่าอัน ไปซ่าติไปผู้ยากลูกน้อยไปเช้ากับหมู่
มันยังว่าตื่นมาไปชมลูกชมเมียไปกูนายเงี้ยนะไอ้โอ้ย นะ
เดี๋ยวกับเฮาให้ได้ จับเด็กไว้ วิธีการ
ต้มเป็ดต้มไก่ก็พอง่ายดี
<laughs>
เดี๋ยวสิเอาเด็กน้อยไปโรงเรียนอีกไปส่งโรงเรียนอีก
ไปป้อนข้าวป้อนน้ำเขาไปส่งเขาอีก
เอาไปบ่ได้พักบ่โรงเรียนอยู่พุ่นน่ะ น้องพิงบืนก็พักอีกได้บุ
มือโรงเรียนพักกันแล้วมืออื่นเป็นมือบุญ
โน่ยเป็นวันนั่นเด้ เป็นวัน ชาติ วันที่2 ธันวา ดีงามเนาะสามห้อง อ่ะ ลำพลว่าเมื่อกี้นี่ว่ากินข้าวยามได้ว่ะแล้วไปบอกง่วงวันนี้ไปกินข้าวน้องแซวเลย <laughs> เนาะ เมื่อในแวะดินบุญมาก่อนประตู
บ่เลย
เมื่อเลยบ่ เคยมาจากเถื่อตุในงานบุญเซโนนี่
บ่ได้มาเถอะ
บ่อยู่บ้านธาตุเพิ่นกับกันเนาะเบิดเลยเนาะกลางเต็นท์ ก็ขึ้นบนแล้ว ธาตุดิงหัง
มาเลยเด้
กลางเต็นท์เตรียมงานได้เด้อเนาะไฟอยากมานี่มาเที่ยว บิดจากบุญเซโนแล้วกับบุญธาตุดิงหังต่อ ไป อ่ะเราสตาร์ทเด็กกับบัดนี้หูต้องใส่เอาขนบล็อกมาล่ะ บ่ได้บ่ต้องใส่ อีกหน่อยนึง โอ้ยการห้องส่วนตัวได้หยอกกับเมียลูกก็บ่เห็นนะบัดนี้ <laughs> เห็นคือเก่าแล้วบ่ลูกนอนนำแล้วอ่ะ เท่าไรนี่ไอ้อันรับอันฮอดขั้นตอนก็แล้วบ่เลยบ่
จะกอเนี่ยพักไปนี่แหละ นี่
ก่อตั้งมุงกบบ่
เพิ่นให้กอไปเบิ่ง กำกบไปกอไปก่อนนี่เดี๋ยวนี้ แต่ว่าจักสิฮอดใช้บ่จัก
แต่ว่าไอ้เรื่องที่ว่าไอ้
กอแล้วแล้วอยู่กอ
แต่ยังบ่ได้ถึงว่าสาบเทพื้นบ่
ยังทันระเบาถึงตรงนั้น
โอ้ยมีแต่เอาก่อก่อนเนาะ
โอ้ย
ขั้นตอน ขั้นตอนแรก เอาง่ายไปพี่น้องเอ้ย อ่ะแล้วตัดเด็กแก้บัตร อยู่ฝั่งนี้สีสว่าง นั่งอยู่พุ่นมืดเนาะ ต้องใส่คนบอกคนยังมา เสียงว่าเติมลายได้รถแล้วบ่กล้ากินต่อเลยบัดนี้ ทั้งบ่เตียงเอาให้กะ
คุณท้องมาแล้วมึง
ฮะ เติมซองเลย กาแฟก็มีนะต้องใส่อ่ะ ไปส่งกินกับขนมอ่ะ
มันเกินกำลังไหน
บวยได้ตึเนาะบีบหัวใจได้เกินอันเกินกะ
ขนมแล้วไม่คอยงานหนึ่งนะลูกคอย3 คน
<laughs> เอามาอีกต้องใช้ลูกเรามีสามคน ต้องใช้เอ้ยเอามาอีกอันหนึงเดี๋ยวตีกัน
แล้วก็ตีกัน
ว่า ท่านบ่กินตอนนี้ก็สิบ่ไหวเลยเอาเมื่อเฮือนบัดลูกสามคนเหรอวะ เออ ประตูอันพอดีนั่นน่ะอยู่สองคนสองเถ่าเนาะ
คนผู้เฒ่าเราผู้เป็นหยังหรอกนั่นน่ะ
บ่เป็นหยังบ่ตีกัน
ตีกันดอก
เนาะ เอาหยอกกันเด้อให้พี่น้องเอ้ยไปสั่นน้องเฮากลับก่อนเด้ออ้ายเด้อบัดนี้เด้อโดยเพิ่นแหละเอามาไหนก็พ่ออยู่บ้านพุ่นซิมเพิ่นแหละบ่อื่น ทางประตูเราก็ทางไอ้รถเราก็สิหยุดไปส่งสการ เรื่องที่อยู่เฮือนน้องน้ำฝน แต่ทางประตูนี่ก็ถ้าบ่มีหมู่ก็ได้ก็สิไปซอยเวียกอยู่ทางบ้านพุ่นซิมแล้วตู้เนาะ เบิ่นพังเบิ่งว่าจังใดเฮาก็ยังบ่กล้าพันธง จังใดก็ตามนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ ไป จะได้เมื่อป้าจะได้ตู้ไอ้บัตรนี่
เลย
โดย
ผมไม่เข้าใจหลาย
โดย ไป คือเก่าคือเก่า แต่อีหยังคือเก่า <laughs> ตามนั้นเนาะ โอเคไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทางสบุญหรือว่าแม่น้องน้ำผิงเนาะกะขอกระบุญขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามา ชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วกับบุคำโฆษณาเด้อ โดยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วไปพี่น้องเอ้ยสบายดี